สวัสดีครับ ผม Money Journey วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน เรื่องที่อาจเปลี่ยนความคิดคุณเกี่ยวกับเงิน ความมั่งคั่ง และอนาคตของคุณไปตลอดกาล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในโลกการเงิน มีสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่เงียบๆ แต่คอยควบคุมทิศทางของเศรษฐกิจทั้งโลกมาตลอดหลายร้อยปี สิ่งนั้นก็คือ ทองคำ คุณอาจคิดว่าทองคำก็แค่เครื่องประดับ หรือเป็นแค่ของเก็บสะสม แต่ความจริงแล้ว ทองคำคืออาวุธลับทางการเงิน ที่บรรดาธนาคารกลาง และมหาเศรษฐีใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่ง และอำนาจมาอย่างยาวนาน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลก ทองคำจะถูกพูดถึงมากที่สุด และราคาของมันก็มักจะพุ่งขึ้นเสมอ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่ค่าเงินตก ผู้คนแตกตื่น ตลาดหุ้นร่วงลงอย่างรุนแรง คุณคิดว่าเงินสดที่อยู่ในมือคุณยังปลอดภัยหรือเปล่า คนทั้งโลกต่างก็รู้คำตอบอยู่ในใจ เงินกระดาษที่พิมพ์ขึ้นมาได้ไม่จำกัด ไม่มีทางจะรักษามูลค่าได้ตลอดไป แต่ทองคำกลับตรงกันข้าม ไม่ว่าผ่านกี่ยุคกี่สมัย มูลค่าของมันยังคงอยู่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในสงครามโลกครั้งที่สองขณะที่ค่าเงินล่มสลาย แต่ทองคำยังสามารถซื้ออาหาร ซื้อชีวิต และซื้ออิสรภาพให้กับคนจำนวนมากได้ ทองคำคือสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน ภาษาอะไร ศาสนาอะไร เมื่อคุณมีทองคำอยู่ในมือ คุณจะได้รับการยอมรับ แต่ทำไมธนาคารกลางถึงไม่อยากให้คุณรู้เรื่องนี้ นั่นเป็นเพราะว่าระบบการเงินสมัยใหม่ สร้างขึ้นมาจากความเชื่อมั่นในเงินกระดาษครับ ถ้าวันนี้ผู้คนหันหลังให้กับเงินกระดาษ แล้วหันไปหาทองคำแทน ระบบเศรษฐกิจทั้งโลกจะสั่นสะเทือน และใครกันละที่เสียประโยชน์ที่สุด คำตอบก็คือ รัฐบาลและธนาคารกลาง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลังจากสหรัฐอเมริกา ยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำในปีที่โลกสั่นสะเทือน ทุกประเทศต่างก็เข้าสู่ยุคที่เงินสามารถพิมพ์ขึ้นมาได้ไม่จำกัด ไม่มีทองคำค้ำหลังอีกต่อไป แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ขณะเดียวกัน ธนาคารกลางเองกลับสะสมทองคำเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆ คุณคิดว่าเป็นเพราะอะไร ความจริงก็คือ พวกเขารู้ดีว่าทองคำคือสิ่งที่ปกป้องอำนาจและความมั่งคั่งได้จริง แม้พวกเขาจะบอกกับสาธารณชนว่า ทองคำไม่มีประโยชน์ แต่เบื้องหลังกลับเก็บสะสมทองคำไว้ในห้องนิรภัย คุณผู้ฟังคิดตามไหมครับ มันคือการพูดอย่างหนึ่ง แต่ทำอีกอย่างหนึ่ง แล้วสิ่งนี้สะท้อนอะไรให้เราเห็น คำตอบก็คือ คนที่เข้าใจความจริงเรื่องทองคำก่อน ย่อมได้เปรียบเสมอ มหาเศรษฐีที่คุณเห็นในโลก เขาไม่ได้พึ่งโชคหรือการคาดเดา แต่เขามียุทธวิธี และทองคำคือหนึ่งในอาวุธลับเหล่านั้น ลองถามตัวเองครับ คุณจะเลือกฝากอนาคตของคุณไว้กับเงินกระดาษที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด หรือจะถือครองสิ่งที่ยืนหยัดมานับพันปี ถ้าเกิดวิกฤตใหญ่วันพรุ่งนี้ คุณอยากมีทองคำติดตัวอยู่หรือไม่ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากชวนให้คุณลองเปิดใจ ลองจินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งค่าเงินที่คุณถืออยู่ หมดค่าลงไปต่อหน้าต่อตา แต่ทองคำกลับยังคงซื้ออาหาร ซื้อบ้าน ซื้ออิสรภาพได้ คุณจะรู้สึกอย่างไร นี่คือเหตุผลที่เราต้องเข้าใจความจริงเรื่องทองคำ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่บนเส้นทางแห่งความลับทางการเงิน ที่ธนาคารกลางไม่อยากให้คุณรู้ แต่ผม Money Journey จะพาคุณไปเปิดโปงให้หมดเปลือก เพราะนี่คือกุญแจสำคัญสู่การสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณเจาะลึกกลยุทธ์การจับจังหวะราคาทองคำว่าจะทำอย่างไรให้คุณไม่ใช่แค่เก็บทองคำไว้เฉยๆ แต่สามารถทำให้ทองคำกลายเป็นเครื่องจักรสร้างกำไรได้ ใครที่เคยคิดว่าทองคำไม่สามารถทำกำไรได้เหมือนหุ้น เตรียมรอรับความจริงที่ตรงกันข้าม คุณผู้ฟังอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยในซีรีส์นี้ อาจเป็นความลับที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
สวัสดีครับ ผม Money Journey กลับมาพบกันอีกครั้งในซีรีส์ Gold Secret สูตรรวยด้วยทองคำ ตอนที่แล้วเราได้พูดถึงความลับที่ธนาคารกลางไม่อยากให้คุณรู้ ว่าทำไมทองคำถึงยังเป็นอาวุธลับทางการเงินของโลก วันนี้เราจะไปต่อกันครับ กับเรื่องที่หลายคนอยากรู้ที่สุด คือกลยุทธ์การจับจังหวะราคาทองคำให้ได้กำไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายคนที่ลงทุนในทองคำผิดพลาด ไม่ใช่เพราะทองคำไม่ดี แต่เป็นเพราะเขาไม่เข้าใจจังหวะของตลาด บางคนซื้อแพงแต่ขายถูก สุดท้ายก็เสียเงินจนหมดกำลังใจ และก็ตัดสินใจบอกว่าทองคำไม่ใช่สินทรัพย์ทำกำไร ทั้งที่ความจริงแล้ว ทองคำมีจังหวะขึ้นลงชัดเจนเหมือนคลื่นทะเล ใครที่รู้จังหวะจะเก็บกำไรได้อย่างต่อเนื่อง ลองคิดตามนะครับ คุณซื้อทองตอนที่ราคากำลังสูงสุดของรอบ โดยหวังว่ามันจะขึ้นต่อ แต่พอไม่กี่วันถัดมา ราคากลับร่วงลงอย่างแรง ความรู้สึกตอนนั้นคือความเจ็บปวดที่บีบหัวใจ คุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า มันทำให้เราสับสนและสงสัยว่าเราทำผิดตรงไหน ความจริงก็คือ ตลาดทองคำไม่เคยขึ้นหรือลงแบบไร้เหตุผล แต่สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่พลาด คือพวกเขาตามอารมณ์ ไม่ได้ตามข้อมูล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ราคาทองคำจะถูกขับเคลื่อนด้วยสองแรงหลัก แรงแรกคืออุปสงค์และอุปทาน เช่น ธนาคารกลางเข้ามาซื้อทองเพิ่มทำให้ราคาพุ่งขึ้น หรือเมื่อประเทศใหญ่เทขายทอง ราคาก็จะร่วงแรง แรงที่สองคือ ความกลัวและความโลภของผู้คน เมื่อข่าวร้ายออกมา คนแห่ซื้อทองทำให้ราคาพุ่ง แต่พอข่าวซา ราคาก็ค่อยๆ ย่อตัวลง นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากับดักทางอารมณ์ คนจำนวนมากติดอยู่ในวงจรนี้ ซื้อแพงเพราะกลัวพลาดโอกาส แล้วรีบขายตอนขาดทุนเพราะกลัวจะเสียเพิ่ม คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่า ตลาดไม่ได้ทำร้ายเรา แต่อารมณ์ของเราต่างหากที่ทำร้ายตัวเอง ผมอยากเล่าให้ฟังถึงความลับเล็กๆ ที่นักลงทุนใหญ่เขาใช้กัน พวกเขาจะไม่สนใจเสียงรบกวนรายวัน แต่จะมองไปที่วัฏจักรใหญ่ของทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ราคาทองมีแพทเทิร์นซ้ำๆมาหลายสิบปี เมื่อเศรษฐกิจโลกเข้าสู่วิกฤต เงินเฟ้อพุ่ง หนี้สาธารณะบวม ทองคำจะเข้าสู่ขาขึ้นยาว แต่เมื่อโลกกลับมามีเสถียรภาพ ราคาทองก็มักจะพักตัว ความน่าสนใจก็คือ ถ้าเรามองยาวพอ เราจะเห็นว่าแทบทุกวิกฤตใหญ่ ทองคำให้ผลตอบแทนที่เหนือกว่าทรัพย์สินอื่น ลองย้อนดูในปีที่เงินเฟ้อสูง ค่าเงินดอลลาร์สั่นคลอน ราคาทองคำพุ่งขึ้นเกินกว่าที่คนทั่วไปคาดคิดเสมอ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้ลองจินตนาการว่า ถ้าเราสามารถอ่านจังหวะพวกนี้ได้ล่วงหน้า แม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตทางการเงินของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน คุณจะไม่ใช่คนที่ไล่ตามราคา แต่จะกลายเป็นคนที่เก็บทองได้ในราคาต่ำ แล้วปล่อยออกตอนที่คนทั้งโลกแย่งกันซื้อ นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า ศิลปะของการลงทุนในทองคำไม่ใช่แค่ถือทองไปเรื่อยๆ แต่รู้จักเล่นกับวัฏจักรของมัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แม้แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เคยไม่ชอบทองคำก็ยังเลือกเข้ามาลงทุนในช่วงเวลาหนึ่ง นั่นเพราะเขาเห็นสัญญาณบางอย่างในตลาด และนี่คือจุดพลิกผันครับ ความจริงที่หลายคนไม่รู้คือ ทองคำไม่ได้เพียงเป็นสินทรัพย์ที่เก็บรักษามูลค่า แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างกำไรที่ทรงพลัง ถ้าเรารู้จังหวะ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอนให้มองจังหวะตลาดแบบนี้ เขาถูกสอนเพียงแค่ซื้อเก็บไว้เฉยๆ คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้คุณคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่าทำไมการลงทุนทองคำจึงไม่ใช่เรื่องดวง แต่เป็นเรื่องความเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเราจะไม่ตกใจเวลาเห็นราคาผันผวน แต่จะมองเห็นโอกาสซ่อนอยู่ ผม Money Journey อยากจะฝากไว้ว่า อย่าปล่อยให้อารมณ์นำการลงทุน แต่จงใช้ความรู้เป็นเข็มทิศจำไว้ว่าทุกครั้งที่คนส่วนใหญ่ตื่นตระหนก นั่นอาจเป็นเวลาที่คนส่วนน้อยสร้างกำไร และนี่คือความลับอีกข้อหนึ่งที่ธนาคารกลางไม่อยากให้คุณรู้ เพราะถ้าคนทั่วไปเข้าใจจังหวะนี้ พวกเขาจะไม่สามารถควบคุมตลาดได้ง่ายอีกต่อไป ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปสู่ความจริงที่ใหญ่กว่านั้น นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับสงครามค่าเงินโลก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เกิดสงครามค่าเงิน ทองคำจะกลายเป็นพระเอกที่คนทั้งโลกแย่งกัน ถือครอง และมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณมากกว่าที่คิด ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมเศรษฐีและรัฐบาลใหญ่ ๆ ถึงแย่งชิงทองในทุกวิกฤต อย่าลืมกดติดตามและฟังตอนต่อไปนะครับ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผย อาจทำให้คุณมองเงินในกระเป๋าตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
สวัสดีครับผม Money Journey วันนี้เราจะเข้าสู่ Gold Secret สูตรรวยด้วยทองคำ ตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะมันไม่ใช่แค่การลงทุนส่วนตัวของเราเท่านั้น แต่เกี่ยวพันกับอนาคตของทั้งโลก หัวข้อของเราคือ ทองคำกับสงครามค่าเงินโลก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่โลกเกิดสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามจริง ๆ ที่มีการสู้รบ หรือสงครามทางเศรษฐกิจที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สิ่งหนึ่งที่ถูกดึงเข้ามาอยู่ในเกมเสมอ คือทองคำ เพราะทองคำไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์ แต่เป็นเสมือนอาวุธที่ทำให้ประเทศหนึ่งมีอำนาจเหนืออีกประเทศหนึ่ง ปัญหาที่เรากำลังเผชิญในวันนี้คือ ค่าเงินของโลกไม่เคยมั่นคง เหมือนที่หลายคนเชื่อ ค่าเงินดอลลาร์ที่เคยเป็นราชา กลับกำลังถูกตั้งคำถาม ประเทศใหญ่ ๆ เริ่มมองหาทางเลือกใหม่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่ดอลลาร์อ่อนแอลง คนทั้งโลกจะหันไปหาทองคำทันที และนี่แหละครับ คือความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ ระหว่างประเทศที่ครองโลกด้วยเงินดอลลาร์ กับประเทศที่อยากจะสลัดพันธนาการออกไป คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งค่าเงินที่เราใช้ซื้อขายกันทั้งโลกหมดค่าลงทันที จะเกิดอะไรขึ้น การค้าขายจะหยุดชะงัก ความเชื่อมั่นจะหายไป และสิ่งเดียวที่ยังคงมีมูลค่าอยู่ก็คือ ทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในทุกวิกฤตการเงินโลก ตั้งแต่สงครามโลกครั้งใหญ่ วิกฤตน้ำมัน วิกฤตหนี้สินยุโรป จนถึงวิกฤตโรคระบาด ทองคำพุ่งขึ้นแทบทุกครั้ง และนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะทองคำทำหน้าที่เป็นที่หลบภัยสุดท้าย ความจริงที่น่าตกใจก็คือ ทุกประเทศรู้เรื่องนี้ แต่พวกเขาไม่เคยพูดตรงๆ สิ่งที่เรามักเห็นคือข่าวที่พยายามทำให้คนเชื่อว่า ทองคำเป็นเพียงแค่ของสะสม ไม่ได้สร้างผลตอบแทน แต่ในความเป็นจริงธนาคารกลางเก็บสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ฟังลองคิดสิครับ ถ้าทองคำไม่สำคัญทำไมพวกเขายังซื้อ นี่คือจุดเปิดเผยที่เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน โลกกำลังเข้าสู่สงครามค่าเงินแบบใหม่ ประเทศมหาอำนาจกำลังแข่งขันกันว่า ใครจะครองระบบการเงินโลกต่อไป
และคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำกำลังถูกใช้เป็นหมากตัวสำคัญในเกมนี้ หลายคนอาจไม่ทันคิด แต่ลองมองย้อนกลับไป เมื่อครั้งที่สหรัฐอเมริกาเชื่อมค่าเงินดอลลาร์กับทองคำมันทำให้ดอลลาร์กลายเป็นเงินที่ทั้งโลกเชื่อมั่น แต่เมื่อถูกยกเลิก ความมั่นคงก็สั่นคลอน และในช่วงเวลานี้เอง หลายประเทศอย่างรัสเซีย จีน อินเดียกำลังเร่งสะสมทองคำในปริมาณมหาศาล เพื่อเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพโลกที่ไม่มีเงินดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นหลักประกันความเชื่อมั่นคำตอบมีเพียงไม่กี่อย่าง และทองคำคือหนึ่งในนั้น แต่นี่คือจุดพลิกผันที่สำคัญครับ ถ้าประเทศต่างๆ แข่งขันกันสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆ คุณคิดว่าใครจะเดือดร้อนที่สุด คำตอบคือ คนธรรมดาอย่างเรา เพราะราคาทองจะถูกดันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และถ้าเราไม่เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ วันหนึ่งเราอาจต้องซื้อทองในราคาที่แพงเกินเอื้อม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ราคาทองคำแพงขึ้น แต่คือการที่ค่าเงินในกระเป๋าของเราลดค่าลงจนแทบไม่เหลือค่า ถ้าวันหนึ่งเงินที่คุณถืออยู่ซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ แต่ทองคำยังคงซื้อได้เหมือนเดิม คุณจะเลือกอะไร นี่แหละครับ คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในสงครามค่าเงินโลก ทองคำไม่ใช่แค่โลหะสีเหลือง แต่คือเส้นแบ่ง ระหว่างคนที่รักษาความมั่งคั่งได้ กับคนที่สูญเสียทุกอย่าง และผมอยากบอกคุณผู้ฟังตรงนี้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ทุกการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจระดับโลก ส่งผลถึงชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้า การจ้างงาน หรือแม้แต่ค่าเงินที่คุณใช้ซื้อของทุกวัน ทุกอย่างโยงกลับไปที่เกมใหญ่ของสงครามค่าเงิน ผม Money Journey อยากให้คุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองว่า คุณจะยอมเป็นเพียงผู้เฝ้ามอง หรือจะเตรียมตัวเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่ผมอยากทิ้งท้ายไว้ ถ้าคุณอยากอยู่รอดในสงครามค่าเงิน คุณต้องเข้าใจบทบาทของทองคำ เพราะนั่นอาจเป็นสิ่งเดียวที่จะปกป้องคุณได้ในวันที่โลกสั่นสะเทือน ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณไปดูพอร์ตการลงทุนลับของวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าเขามองทองคำอย่างไร และทำไมคนที่เคยบอกว่าไม่ชอบทองคำถึงหันมาซื้อทองในจังหวะที่สำคัญที่สุด คุณผู้ฟังอยากรู้ไหมครับว่า ความลับในพอร์ตของเศรษฐีระดับโลกบอกอะไรกับเรา ถ้าอยากรู้ต้องไม่พลาดตอนที่ 4 ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ผม Money Journey จะพาคุณไปเจาะลึกความลับที่ถูกซ่อนไว้หลังพอร์ตการลงทุนในตำนาน
สวัสดีครับ ผม Money Journey วันนี้เรามาถึงตอน Gold Secret สูตรรวยด้วยทองคำ หลังจากที่เราได้เปิดเผยบทบาทของทองคำในสงครามค่าเงินโลกไปแล้ว ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยคิดว่าจะได้ยินมาก่อน เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนักลงทุนในตำนานที่ทั้งโลกยกย่องว่าเป็นปรมาจารย์ วอร์เรน บัฟเฟตต์
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดชัดเจนว่าเขาไม่ชอบทองคำ เพราะทองคำไม่ได้สร้างผลตอบแทนเหมือนธุรกิจ ไม่จ่ายปันผล ไม่สร้างกระแสเงินสด และเขาย้ำมาตลอดหลายสิบปีว่า ทองคำไม่มีคุณค่าที่แท้จริง แต่แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่เขาเคยปฏิเสธ กลับปรากฏอยู่ในพอร์ตการลงทุนของเขา ปัญหาที่หลายคนสงสัยก็คือถ้าแม้แต่คนที่เคยปฏิเสธทองคำยังเปลี่ยนใจ แล้วเหตุผลจริง ๆ คืออะไรกันแน่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เมื่อเงินเฟ้อพุ่งสูงหนี้สาธารณะสหรัฐบวมเกินควบคุม และดอลลาร์เริ่มถูกตั้งคำถาม นี่แหละครับ คือความขัดแย้งในตัวเองของนักลงทุนตำนานคนนี้ เขาเคยบอกว่าไม่ชอบ แต่กลับซื้อหุ้นของเหมืองทองคำขนาดใหญ่ และไม่ได้ซื้อเล่น ๆ นะครับ แต่ซื้อในปริมาณที่สะท้อนชัดว่า เขาเห็นสัญญาณบางอย่างที่คนทั่วไปไม่เห็น คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าวอร์เรน บัฟเฟตต์มองว่าทองคำไม่ใช่สินทรัพย์มีค่า เขาคงไม่แตะต้องมันเลย แต่การที่เขาเลือกลงทุนผ่านบริษัทที่ขุดทอง มันกำลังบอกอะไรกับเรา ความจริงที่ถูกเปิดเผยก็คือ เขาไม่ได้เปลี่ยนความคิดเพียงเพราะอารมณ์ แต่เพราะข้อมูลและความจริงที่อยู่ตรงหน้า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลก ไม่ได้ยึดติดกับความคิดเก่า แต่พร้อมจะเปลี่ยนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน และนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากเขา คุณผู้ฟังหลายคนอาจถูกสอนว่า ทองคำมีไว้เก็บรักษามูลค่าเท่านั้น แต่ความจริงแล้วมันสามารถกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญในพอร์ตได้ในยามที่เศรษฐกิจสั่นคลอน ผมอยากให้คุณนึกภาพนะครับว่า ถ้ามหาเศรษฐีที่ขึ้นชื่อว่าเลือกลงทุนอย่างระมัดระวังที่สุด ยังตัดสินใจถือทองคำแล้วคนธรรมดาอย่างเราจะไม่พิจารณาเลยหรือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การตัดสินใจครั้งนั้นของบัฟเฟตต์ส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า ทองคำกำลังกลับมามีบทบาทอีกครั้ง แต่นี่คือจุดหักมุมที่น่าสนใจครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าบัฟเฟตต์ลงทุนในทองคำโดยตรง แต่ความจริงคือ เขาลงทุนในหุ้นของเหมืองทองคำซึ่งหมายถึงเขามองไม่ใช่แค่ราคาทองที่จะขึ้นเท่านั้น แต่รวมถึงศักยภาพในการทำกำไรของธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วย คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่า กลยุทธ์ของเขาลึกกว่าที่เราคิด เขาไม่ได้แค่ซื้อทองมาเก็บ แต่เลือกลงทุนในกิจการที่สร้างมูลค่าจากทอง ซึ่งทำให้ได้ทั้งประโยชน์จากการถือทอง และผลตอบแทนจากการทำธุรกิจ นี่แหละครับ คือบทเรียนสำคัญที่เราต้องรับไว้ ไม่ใช่เพียงถามว่าควรมีทองคำหรือไม่ แต่ควรถามว่าเราจะใช้ทองคำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพอร์ตของเรา คุณผู้ฟังครับ ลองหันกลับมามองพอร์ตของตัวเองตอนนี้ มีทองคำอยู่หรือไม่ ถ้ายังไม่มี คุณพร้อมจะพิจารณาหรือยัง เพราะอย่าลืมว่าแม้แต่นักลงทุนในตำนานที่เคยปฏิเสธ ยังต้องกลับมาหาทองคำ และนี่ไม่ใช่เพียงการบอกเล่าประวัติของบัฟเฟตต์แต่เป็นการส่งสัญญาณตรงถึงเราว่า ถ้าไม่เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ อาจจะช้าเกินไปในวันที่ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่หายากและราคาพุ่งสูง ผม Money Journey อยากจะชวนคุณผู้ฟังคิดตามว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คุณจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน ฝ่ายที่ยึดติดกับความคิดเก่า หรือฝ่ายที่ปรับตัวทันเวลา และนี่คือจุดสำคัญครับ ความลับในพอร์ตของนักลงทุนตำนานไม่ได้อยู่ที่เขาถืออะไร แต่คือวิธีคิดที่ยืดหยุ่น พร้อมปรับเมื่อโลกเปลี่ยน คุณผู้ฟังครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากฝากไว้ว่า การสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือการเรียนรู้และปรับกลยุทธ์อย่างชาญฉลาด ในตอนหน้าเราจะไปสู่บทสรุปของซีรีส์นี้ ผมจะเปิดเผยสูตรรวยยั่งยืนด้วยทองคำทั้งทองคำ
สวัสดีครับ ผม Money Journey วันนี้เรามาถึงตอนสุดท้ายของ Gold Secret สูตรรวยด้วยทองคำ หลังจากที่เราได้เดินทางผ่านความลับต่างๆ ของทองคำ ไม่ว่าจะเป็นความจริงที่ธนาคารกลางปกปิด จังหวะของราคาที่สร้างกำไร บทบาทของทองคำในสงครามค่าเงินโลก และแม้แต่พอร์ตลับของ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ตอนนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ฟังเข้าสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุด บทที่ว่าด้วยสูตรรวยยั่งยืนด้วยทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ปัญหาที่นักลงทุนหลายคนเจอ ไม่ใช่การไม่มีเงินลงทุน แต่คือไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรกับเงินที่มี หลายคนซื้อทองคำโดยไม่มีแผน บางคนซื้อแบบเก็บสะสม แต่ไม่รู้จังหวะ บางคนซื้อผ่านกองทุน แต่ไม่เข้าใจความเสี่ยง สุดท้ายแทนที่จะมั่งคั่งกลับสับสนและเครียด นี่คือความขัดแย้งที่ผมเห็นบ่อยที่สุดครับ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ทรงพลัง แต่คนส่วนใหญ่ใช้มันไม่ถูกวิธี คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าเรามีทองคำอยู่ในมือ แต่ไม่รู้ว่าจะทำให้มันสร้างความมั่งคั่งได้อย่างไร มันก็เหมือนกับการถือกุญแจอยู่ แต่ไม่รู้ว่าประตูอยู่ตรงไหน ความลับที่ผมอยากเปิดเผยในวันนี้ก็คือ การสร้างสูตรรวยยั่งยืนด้วยทองคำไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่ต้องเข้าใจว่าทองคำมีหลายรูปแบบ และแต่ละแบบเหมาะกับเป้าหมายที่ต่างกัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำแท่ง ทองคำรูปพรรณกองทุนทองคำสัญญาซื้อขายล่วงหน้า และทองคำดิจิตอลต่างก็มีบทบาทที่แตกต่างกัน และถ้าเราเลือกใช้ให้ถูก ก็จะกลายเป็นพอร์ตที่แข็งแกร่ง เริ่มจากทองคำแท่งครับ นี่คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดของความมั่งคั่ง การถือทองคำแท่งเหมือนกับการถือหลักประกันชีวิต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทองคำแท่งยังคงมีค่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในหลายประเทศ คนรวยมักจะถือทองคำแท่งไว้ในตู้เซฟส่วนตัวเสมอ เพราะนั่นคือการรับประกันว่า ต่อให้เงินในธนาคารหายไป พวกเขายังเหลือสิ่งที่มีมูลค่าจริง ต่อมาคือกองทุนทองคำหรือกองทุนอ้างอิงทองคำ นี่คือทางเลือกที่สะดวกสำหรับคนรุ่นใหม่ ไม่ต้องเก็บทองคำจริง แต่สามารถมีสิทธิ์ถือครองผ่านกองทุน คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า นักลงทุนมืออาชีพหลายคน ใช้กองทุนทองคำเป็นเครื่องมือเสริมในพอร์ต เพื่อกระจายความเสี่ยงและเพิ่มสภาพคล่อง ส่วนทองคำดิจิทัลนั้น ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่เชื่อมโลกการเงินดั้งเดิมกับเทคโนโลยี คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายแพลตฟอร์มอนุญาตให้ซื้อทองคำในหน่วยเล็กมาก ๆ ได้ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องมีเงินก้อนใหญ่ แต่นี่เองก็เป็นดาบสองคมครับ เพราะทองคำดิจิทัลขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการ ถ้าเราเลือกผิดก็อาจสูญเสียทั้งหมดได้ สิ่งที่ผมอยากเฉลยตรงนี้ก็คือ สูตรรวยยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่การเลือกเพียงแบบใดแบบหนึ่ง แต่คือการผสมผสานให้เหมาะกับชีวิต คุณผู้ฟังลองนึกภาพพอร์ตที่มีทองคำแท่งไว้เป็นฐาน กองทุนทองคำเพื่อสร้างความคล่องตัว และทองคำดิจิทัลเพื่อโอกาสในอนาคต แบบนี้คือการสร้างสมดุลทั้งมั่นคง ยืดหยุ่นและเติบโต แล้วจุดหักมุมอยู่ตรงไหนครับ จุดหักมุมคือคนส่วนใหญ่มักมองทองคำเพียงแค่เก็บไว้เฉยๆ แต่ความจริงแล้ว ทองคำสามารถเป็นทั้งกรอบป้องกันความเสี่ยง และเครื่องมือสร้างกำไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มหาเศรษฐีจำนวนมากไม่ได้ถือทองเพราะความชอบ แต่เพราะพวกเขาเข้าใจว่า ทองคำคือหลักประกันของความมั่งคั่งที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ คำถามคือ แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อจากนี้ จะรอให้วิกฤตมาถึงแล้วค่อยหาซื้อทอง หรือจะเริ่มสร้างพอร์ตที่มั่นคงตั้งแต่วันนี้ คุณผู้ฟังครับ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนให้คุณเริ่มต้นจริงจังกับทองคำอย่าเพียงคิดว่ามันเป็นของสะสม แต่ให้มองว่ามันคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งระยะยาว ผม Money Journey อยากฝากไว้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่มีเงินมาก แต่คือการรักษาเงินให้อยู่กับเราได้ตลอดชีวิต และส่งต่อไปยังรุ่นต่อไปได้ ทองคำคือเครื่องมือที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าซีรีส์ Gold Secret ที่เราฟังกันมาทั้งหมดนี้กำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณ นั่นคืออย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปเฉยๆ จงลงมือเริ่มต้นเล็กก็ได้ แต่ต้องเริ่ม และนี่คือบทสรุปสุดท้ายของเรา สูตรรวยยั่งยืนด้วยทองคำไม่ใช่แค่การซื้อขาย แต่คือการเข้าใจและใช้มันอย่างมียุทธวิธี ถ้าคุณได้คุณค่า อย่าลืมแบ่งปันตอนนี้ให้เพื่อน คนที่คุณรัก หรือคนที่อยากสร้างความมั่งคั่ง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มจากการเรียนรู้และลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ครับ ผม Money Journey ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ร่วมเดินทางในซีรีส์นี้ ขอให้ความมั่งคั่งและความปลอดภัยทางการเงินอยู่กับคุณเสมอ